นี่ก็เป็นการทดสอบเสียงไมค์ลอยย่านความถี่ UHF ของ BIK SLC-8 นะครับ
สวัสดีครับนัท Audiocity ครับวันนี้ครับผมก็อยู่กับตัวนี้เลยนะครับเป็นลำโพง BIK SLC-8 นะครับตัวนี้ครับก็จะเป็นลำโพงพกพาลากจูงนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับกำลังขับเนี่ยประมาณ 100 วัตต์นะครับคือลำโพงตัวนี้ครับมาพร้อมไมค์ลอยด้วยนะครับซึ่งเป็นไมค์ลอยคลื่น UHF ด้วยนะครับข้างหลังเนี่ยเขาเขียนบอกไว้นะครับว่าเป็นช่วงความถี่ 803 กับ 805 นะครับก็คือถูกต้องตามกฎหมายของกสทช.เลยนะครับแล้วก็ลำโพงตัวนี้ครับก็จะมีแบตในตัวด้วยนะครับก็สามารถชาร์จแบตได้นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ Bluetooth นะครับรองรับ Bluetooth ด้วยครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีตัวเครื่องลำโพงตัวนี้นะครับแล้วก็ไมค์2ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับสำหรับควบคุมระยะไกลนะครับแล้วก็เป็นสายไฟครับก็จะมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ สำหรับตัวลำโพงครับก็เหมือนลำโพงปกติทั่วไปเลยนะครับด้านหน้าครับเป็นตะแกรงนะครับเป็นทรงกลมนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับจะมีที่จับสำหรับลากจูงนะครับก็ตรงนี้ครับปรับระดับได้นะครับแล้วก็จะมีล้อลากนะครับอยู่ด้านล่างนะครับก็ไว้สำหรับเคลื่อนย้ายได้ง่าย ๆเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันของตัวนี้นะครับก็มีเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างหลังเครื่องกันว่าตัวนี้จะทำอะไรได้บ้างนะครับไปชมกันเลยครับ สำหรับฟังก์ชันด้านหลังนะครับลองเปิดเครื่องขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอนะครับแสดงสถานะนะครับซึ่งด้านข้างของหน้าจอนะครับเขาจะรองรับ USB แล้วก็ SD card ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ปุ่มตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มสำหรับการปรับโหมดนะครับแล้วก็การเล่นเพลงต่างๆนะครับแล้วตรงนี้ครับเป็นช่องสำหรับ CD หรือ DVD นะครับตรงนี้เขารองรับไว้ด้วยนะครับสามารถนำแผ่น CD DVD นะครับมาเล่นเพลงได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ Bluetooth นะครับก็คือเขารองรับ Bluetooth อยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกดอะไรครับเขาจะปล่อยสัญญาณไปขึ้นที่อุปกรณ์ของเราเลยนะครับก็ไปเลือกที่มือถือได้เลยนะครับชื่ออุปกรณ์เขาก็จะชื่อว่า PA System นะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับตั้งค่าไมค์นะครับก็จะมี Mic Volume นะครับ Echo นะครับแล้วก็เป็น EQ นะครับ Treble กับ Bass นะครับแล้วก็มี Volume ตรงนี้ครับสวิตช์นะครับสำหรับ On Off Voice Control นะครับสำหรับตรงนี้ครับจะเป็นการควบคุมของไมค์ลอยนะครับก็จะแยกกันมาทั้ง2 Channel เลยนะครับ2ไมค์นะครับตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นการปรับ contour ครับส่วนด้านล่างนะครับจะเป็น Input แบบ Jack Phone นะครับก็คือรองรับไมค์สายนะครับหรือเอากีตาร์มาเสียบก็ได้นะครับมี 2 ช่องนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น Slave Speaker Out นะครับอันนี้ไว้พ่วงลำโพงอีกตัวหนึ่งได้นะครับส่วนตรงนี้ครับเป็นปุ่มเล็กๆนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นช่อง aux นะครับสามารถนำเครื่องเล่นนะครับมาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นแบบ RCA นะครับก็เป็นสัญญาณ Line In นะครับแล้วก็ Mix Out นะครับแล้วก็มีช่อง Video Out ตรงนี้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้ครับจะเป็นที่สำหรับเสียบสายอะแดปเตอร์นะครับแล้วเขาจะมีไฟสถานะบอกเราด้วยนะครับว่าชาร์จไฟอยู่หรือแบตเตอรี่เหลือน้อยอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายครับจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ดูฟังก์ชันกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเหมือนเดิมครับไปรับชมรับฟังเสียงตัวนี้กันเลยครับ
อันนี้ก็เป็นการทดสอบเสียงไมค์ลอย ย่านความถี่ UHF ของ BIK SLC-8 นะครับ ก็ฟังกันดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ เช็ค 1 2 3 4 1 2 1 2 สวัสดีครับ 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4 สวัสดีครับ 1 2 3 4
โอเคครับ ก็ได้ชมได้ฟังเสียงเจ้า SLC-8 ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจลำโพงตัวนี้นะครับ สามารถมาชมตัวจริงได้เลยนะครับ ที่ Audiocity ทั้ง 2 สาขาครับ แล้วก็ใครที่สนใจสั่งซื้อเนี่ย สแกน QR Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือชมรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ครับ ที่ www.audiocity.co.th นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ถูกใจคลิปนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ